สวัสดีเด้อเพื่อนๆทุกคนฉันวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลงกันเด้วันนี้ก็จิพาเพื่อนๆมาลุยพัดลมกันเนี่ย เพื่อนบ้านกลางซอยยกมา สภาพยังใหม่เลย ดูสายป่ะเนี่ย สายพันสองจุดสามจุดเลย เพื่อนบ้านบอกว่า เอามาให้เปลี่ยนสายง่ายๆดอกกันนี่ทำเอาเองก็ได้ แต่ก็ ดูวิธีการนิดนึงก็แล้วกันถ้าเพื่อน ท่านใดสนใจอยากจะทำเองถ้าไม่เคยทำว่าถ้าคนที่ทำเก่งแล้วก็อย่าว่ากันเด้อ ขี้ฝุ่นตื้มเลยใบมัน ก็เดี๋ยวเปลี่ยนสายแล้วก็ค่อยล่างให้เด้ มันไม่ยากดอกกันนี่ต่อหลายจุดแล้ว เลยไฟที่ช็อตตายแล้วโดนช็อตไป3 ทีแล้วเห็นว่างั้น ก็เลยว่าตัดสินใจเอามาให้เปลี่ยนเลยเถอะ อย่างที่รู้กันนั่นแหละเศรษฐกิจอย่างนี้ ทุกคนก็ ต่าง save อะเนาะ ก็ยังไม่อยากเอามาเปลี่ยนพอดีมันโดนช็อต 3-4 ทีแล้วมันบ่อยเกินไปเดี๋ยวมันจะเด็ดซะมาดูเพจข้างหลังมันที่เขียนว่ายังไง แบบนี้สไลด์เด้อนี่พัดลมแบบนี้นี่ปุ่มกดนี่โป๊ะโป๊ะปั๊บคอก็จะวิ่งขึ้นเลยเปิด เพจมันเขียนว่า ฮาตาลิ พัดลมตั้งโต๊ะ16 นิ้ว HTS 16 M7 ขนาด 400 มิลลิแอมป์220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ กำลังไฟฟ้า 50 วัตต์ กระแสไฟฟ้า 0.23 แอมป์ เพื่อนบ้านเอามาให้เปลี่ยนสายอย่างเดียวลองดูจักนิดนึงก็ได้เปิดลองดูก็ได้เสียบไฟแล้วเด้อเอาเปิดที่เนี่ยหมุนไหม โอเค หมุนปกติเนาะ พอเดี๋ยวเปลี่ยนสายเลย เก้าอี้วางนี่ความนาลงเลย ใช้มือนี่ กดเข้าไปนี่ กดดังกรึบ เพิ่งนี้ใช้การกด กดแล้วก็ดึงนิดนึง ดึงซ้ายดึงขวาซ้ายขวา ออกเลย เนี่ย ไม่ยาก ไม่ยากเลยเปลี่ยนสายไฟเนี่ยมันไม่ใช่งานปัญหาเนี่ย เบสิกพื้นฐานว่างั้นเถอะ ไม่ต้องไปหาช่างดอกอะไรอย่างงี้ไม่ต้องไป หาช่างให้วุ่นวายหรอก ไปหาช่างเขาก็จะมีค่ามือเขาเยอะกันเด้ เอา คลายแล้วก็ดึงจบ เรียบร้อย ถอดเลยนี่ ที่ล็อกสายไฟนี่ ถอดดึงออกมับ เสร็จนี่ก็ตัดเลย แป๊บ ตัดแล้วก็ปอกเด้อนี่ ฟับปอกเราขูดสายไฟเด้อ ไม่ใช่ขูดรีดขูดไถเด้อ เวลาวัดกี่มันจะได้ง่ายเลย ตามสเต็ป ที่เคยทำว่างั้นเถอะ แบบนี้เขาเรียกว่า พื้นฐานง่ายๆแต่ตัวพระเอกมันก็คือตัวบัดกีนี่แหละ บางคนนี่ไม่ชำนาญเนี่ย บัดกีไม่ติดคือกันเด้ออย่าว่าไปพูดแบบนี้จะติดดี เนี่ย อันนี้ก็บัดกีออกเลย ควรกุ๊บควรกุ้มเนี่ยอย่าไปดม อย่างที่รู้กันแหละปิตโมเวดาบัดกีพวกเนี่ย สารตะกั่วเลยดิเขาบอกว่าสารตะกั่วหมดไปจากเมืองไทยมันหมดกันไหนแล้วเนี่ยบัดกีนี่ควรกุ๊บควรกุ้ม เนี่ยดึงเอาเลยทิ้งเลยเนี่ย ให้เจ้าของคืนไปว่างั้นเถอะเขาสั่งเปลี่ยนคืนก็ไป เดี๋ยวหาของใหม่ก่อนเด้อ เสียงกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กนี่ไม่ใช่หนูเขี่ย ถังขยะเด้อเองจกสายไฟในถุงว่างั้นเถอะที่ซื้อมา เสียเวลาอยู่ใหญ่ ฟาบ สายมันมีขนาด2 เมตร3 เมตร5 เมตรหรือแล้วแต่ที่ เอากี่เมตรวัดดูตามของเก่าแล้วมันยาวเท่ากันก็ใช้ได้แหละ ของเก่าหัวกลมเนี่ยของใหม่หัวแบน หัวไม่เกี่ยว ใช้ได้เบิด ออกนิดนึง จวด ดึงดึงเด้อแปด คูดฟึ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 ด ขูดรอบๆว่างั้นเถอะให้มัน ไอ้น้ำยาที่เขาอาบไว้เนี่ยอันนี้ก็ปอกจวด จาด ดึงแมป ออกละขูดคือกัน ใส่ตามสีเลยถ้าไม่ มั่นใจใส่ตามสีน้ำตาลสีไหนก็ใส่ตรงนั้นแหละสีเงินตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นจริงๆมันสลับสายได้ เพราะว่ามันเป็น ไฟกระแสสลับ ได้ใส่ตามสี สายไฟที่ปอกจุ่มน้ำยานิดนึงนี่จุ่มฟักนี่ สีน้ำตาลใส่ก่อนเดี๋ยว บัดกีเข้าไป เรียบร้อยแน่นแล้ว สีขาวเนี่ยที่มันจะต่อกับสีน้ำเงินเนี่ยใส่นี่หน่อยปอกกันช็อตนี่ ให้สวยงามว่างั้นเถอะ เองไม่เอาเทพพันสายไฟเนี่ย เองไม่ชอบ เทพพันสายไฟนานๆไปเหนียวยางยืดเด้ ท่อโคตรนี่แจ๋ว ตะกัวนี่โกดจวดเข้าไป นี่ติดละเงาวาวาบ หลายๆคน มีมาถามคือกันเด้อเนี่ยว่าบัดกีไงคือมันติดง่ายแท้ มันก็ดูอยู่ที่ว่า อุปกรณ์ที่เราใช้ดา ฟักนี่เราใช้แบบไหน ตะกั่วเราใช้เกรดไหน แล้วก็ หัวแรงด้วย แล้วก็เทคนิคนิดนึงถ้าหัวแรงราคา ตามตลาดนัดเนี่ยก็ตามสภาพนั่นแหละบางคนบัดกีไม่ติดเคยมา ถามหลายคนแล้วโป๊ะทะโยตุ้ม แวววาวา จบ เข็มขัดจักนิดนึง เหมือนนักเรียนน่ะใส่เข็มขัดจักนิดนึงเก่งจะรุดอย่าไปใส่แบบเก่าเด้อใส่แบบเก่าคือของเก่าของเสียอันเดถ้าแบบเก่าขมอดนิดนึงเด้อนี่ ม้วนนี่ ม้วนนิดนึง คล้องนี่มับ คล้องไว้ทำไมล่ะไม่ให้สายไฟมันดึงกระชากแรงเกินไปเด็กที่เขาคล้องไว้เนี่ย เดี๋ยวมันไปกระชากพวก บริเวณบัดกีรุดนี่ที่เขาคล้องไว้แล้วก็คล้องตามเข้าไป พันไว้นิดนึง พันตามเขานี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะมาเอาเด มาสั่งไว้มาชาบอกเดี๋ยวเย็นๆมา ทำเครื่องซักผ้าเขาคาอยู่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเย็นมาเด้อเปลี่ยนสายไฟนี่ไม่ใช้เวลานานดอก อ้าวเรียบร้อย เสร็จแล้ว ไม่นานเปลี่ยนสาย ตั้งขึ้น อันนี้ก็ตั้งขึ้นสวมนาเข้าไปดิ อย่าลืม ร้อยสายไฟก่อน ร้อยสายไฟแล้วก็สวมนาเข้าไปไง ดึงอย่าให้มันหนีบ กดมับ ไม่ยากอย่างที่คิด เสร็จแล้วเปลี่ยนสายไฟพัดลม ง่ายๆ เปลี่ยนแล้วก็ต้องลองอ่ะเด้หมุนไหมล่ะเสียบก่อนลองเลย เสียบมาบเปิด หมุนล่ะ ไม่ยากดอก เปลี่ยนสายเอาปิดพอ เรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อนเลย เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนสายพัดลมนี่เบสิกพื้นฐานทำเอาเด้อถ้าเพื่อนคนไหนอยากทำอยากเปลี่ยนเองก็ ฝึกเอาทำเอา วันนี้ก็มีความรู้มาแบ่งปันมาแชร์กันไปนั่นเด้ เปลี่ยนสายพัดลม ทำเองได้ ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนโชคดีมีเงินใช้กันทั่วหน้าทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ เด้อ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ